ความสามารถในการเปลี่ยนพลังงานจากความขัดแย้งที่บั่นทอนเป็นความขัดแย้งที่สร้างสรรค์เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องไปฝึกทุกคนในองค์กรที่ให้มีวิทยายุทธนี้แต่ผู้นำในองค์กรเนี่ยสำคัญมากนะถ้าเขาฝึกวิทยายุทธนี้ได้เนี่ย แล้วเขาสามารถดึงให้ผู้คนนะอยู่ในความขัดแย้งที่สร้างสรรค์ได้ เราจะเปลี่ยนความขัดแย้ง เป็นความขัดแย้งในแบบที่สร้างสรรค์ได้ไหมเนาะ อันนี้ผมเห็นด้วยเลยเนาะ ผมตอบแบบ ที่ขายของเลยเนาะว่า ประเด็นความขัดแย้งเนี่ย ความขัดแย้งนี่มันมีประเด็นเนาะ แล้วมันก็ มีพลังงานเบื้องหลังเนาะว่ามันจะเป็นแบบที่สร้างสรรค์หรือแบบที่บั่นทอนเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นเฉพาะประเด็นความขัดแย้งเนี่ยเราสามารถเลือกได้เสมอว่า ประเด็น ทุกประเด็นนะ เราอยากจะขัดแย้งแบบสร้างสรรค์หรือแบบบั่นทอนนะครับ เรามี option เสมอ ในทุกประเด็นในทุกประเด็นเลย นะครับ นี่ขายของแค่นี้ก่อนไม่ขาย ละเอียดกว่านี้เนาะเดี๋ยว มันจะ <coughs> มันยากเกินไปจะพูดสั้นๆนะครับ ทีนี้แชร์ตัวอย่างเนาะแชร์ตัวอย่าง เมื่อกี้หมอต้าก็ อาจารย์ชัยก็มีการพูดถึงนะว่าเรื่องภาษาที่ใช้เนี่ย มันจะต้องซีเรียสหรืออะไรยังไงเนาะ ผมว่านะครับความสามารถในการเปลี่ยนพลังงาน จากความขัดแย้งที่บั่นทอนเป็นความขัดแย้งที่สร้างสรรค์เนี่ย มันเกิดจากผู้นำบางคนในองค์กรนะครับ นั่นอันนี้เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งเนาะที่ว่า เราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องไปฝึกทุกคนในองค์กรที่ให้มีวิทยายุทธนี้ ขึ้นมาโดยเร็วเนาะพร้อมๆกัน แต่ผู้นำในองค์กรเนี่ยสำคัญมากนะถ้าเขาฝึกวิทยายุทธนี้ได้เนี่ย แล้วเขาสามารถดึง ให้ผู้คนเนาะอยู่ในความขัดแย้ง ที่สร้างสรรค์ได้ อันนี้ใช้เพียงผู้นำไม่กี่คน นะครับอันนี้คือเสน่ห์พิเศษ อาวุธพิเศษของผู้นำถ้าเขาได้ฝึกนะเขาจะ นำองค์กรแบบพัฒนาไปได้อย่างไกลเลยนะครับเพราะว่าสมาชิกในองค์กรเนี่ยจะคอยดู วิธีการของผู้บริหารเวลาที่ อยู่กับความขัดแย้งเนี่ยแล้วอยู่กับความขัดแย้งแบบไหน คนจะเรียนจากตรงนี้เร็วมาก นะครับสมาชิกจากองค์กรจะเรียนจากตรงนี้เร็วมาก อันนี้ถือว่าเป็นวิชาที่ผู้บริหารเนี่ย ควรจะต้อง ฝึกอย่างยิ่งเลยเนาะนะครับ อย่างเช่น ว่าถ้าผู้บริหารมีประเด็นกัน ถ้าผู้บริหารมีประเด็นกันนะครับ โอเคอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องทางเทคนิคเรื่องของการเงินเรื่องของตัวเลขเรื่องของวิทยาศาสตร์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องหมดนะครับ แต่สิ่งที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งที่บั่นทอนเนี่ย มันมักจะเป็นประเด็น ปูมหลังนะแล้วก็มีความ เป็นเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง นะครับ ที่ผมบอกว่าปูมหลังเรียกว่ามีความเป็นเรื่องส่วนตัวคือมันไม่เกี่ยวข้องกับ ประเด็นปัญหาโดยตรงเนาะ อย่างเช่นอะไรอย่างเช่น ผู้บริหารอาจจะมีการทักท้วงหรือตำหนิกันเนาะ ทักท้วงหรือตำหนิกันในเรื่องของ performance ความรับผิดชอบบางอย่างก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นประเด็นภูมิหลังก็ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เนี่ย คนเนี้ยพี่ผมคนเนี้ยน้องผมคนเนี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลูกพี่คนเนี้ยนะครับ เขามีอคติกับผมนะครับมีอคติกับผม พูดถึงผมที่ไรมันต้องเป็นแบบเนี้ย นะครับ ถ้าเกิด ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะทำคืออะไรครับเรารู้สึกว่าคนมีอคติกับเราเนี่ยถ้าเราไม่เห็นตัวเองทันนะ เราจะเตรียมสู้รบตบมือเขาเต็มที่นะ แล้วก็จะ ใช้ประเด็นความขัดแย้งเป็นเพียงเครื่องมือในการสู้รบตบมือ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะไปแก้ไขปัญหาความขัดแย้งจริงที่มันเกิดกับผลประโยชน์ขององค์กรจริงๆนะครับ อันนี้คือการเผลอตัวแล้วก็ให้เห็นว่า เนี่ยถ้าเราตกอยู่ในสภาพแบบนี้มันจะเป็นความขัดแย้งที่บั่นทอนเข้ามาทันที นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาได้ฝึกแล้วเขาได้เห็นว่า อ๋อเฮ้ยเรื่องส่วนตัวเรื่องปูมหลัง มันแยกออกนะ แต่มันมีบางเรื่องที่มันเป็นข้อกังวลข้อวิตก ของคนบางคนอยู่นะ เราจะช่วยกันดูแลข้อกังวลข้อวิตกของคนเหล่านี้ ได้ยังไงเนาะ solution มันก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับพลังงานมันเปลี่ยนนะครับ ลูกน้องที่เฝ้าดูอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อเฮ้ยผู้บริหาร สามารถ handle โอ้โห รับเรื่องขัดแย้งแรงๆแบบนี้แล้วออกมา ในมุมที่สร้างสรรค์ได้เนี่ยลูกน้องเขาเรียนเร็วมากนะครับอันนี้แทบไม่ต้องสั่งสอนกันเลย นะครับแล้วถ้าผู้บริหารได้ฝึกผ่านประสบการณ์เหล่านี้เยอะๆปั๊บเนี่ย มันเริ่มจะเป็นอาวุธติดตัวโดยอัตโนมัตินะครับเราเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้น นะครับถึงตรงนี้เองเนี่ยเมื่อกี้ย้อนกลับไปว่า ผู้บริหารสามารถคุยกับลูกน้องด้วยภาษาที่มันหยาบๆได้เลยนะแต่ความรู้สึกมันจะเป็นความรู้สึกที่สนิทสนม แล้วเห็นอกเห็นใจ นะครับ จะพูดแบบที่ผมพูดออกอากาศตรงนี้ไม่ได้เนาะไม่ได้พูดถูกเซ็นเซอร์หมดเลยเนาะ แต่ลูกน้องฟังแล้วรู้สึกดีรู้สึกว่าเฮ้ย เราได้แก้ปัญหาด้วยกัน นะครับนั้นอันนี้ผมขอเน้นนะบางองค์กรที่ไปออกกฎว่าต้องพูดจาสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ หมกเอาความขัดแย้งเอาไว้เนาะไม่ลงไปแตะมันเลยเนาะเห็นความขัดแย้งเป็นเรื่องเป็นปัญหาเป็นเรื่องน่ารังเกียจเป็นเรื่องต้องห้าม อันนี้ก็จะเป็นองค์กรที่แบบไม่สามารถ handle ความขัดแย้งได้อย่างสร้างสรรค์ นะครับ